รไมเป็นรถสีเหลืองรถสีเหลืองมันเป็นย้อนสเก็ตในยอนสเบบอัมเกมในสวีเดนชื่อรถเหลงมีเกมในสวีเดนชื่อรถเหลืองแล้วก็คือถ้าเห็นรถเหลืองก็ต้องพูดรถเหลืองแล้วก็ได้ตีได้ตีหนึ่งครั้งเห็นรถเหลืองเห็นรถสีเหลือง เห็นรถสีเหลืองถ้าเห็นรถสีเหลืองเราก็พูดว่าเห็นรถสีเหลืองแล้วก็ตีเพื่อได้หนึ่งครั้งมัน,เป,นเป็นเกมที่โง่มากทุกคนเกมที่งโง่มากแ <laughs> มันสนุกดีน่า <laughs> สนุกกอยังค <laughs> ิด <laughs> แล้ลวแล้วเราเข้ามาอเอ้ยเสียงดังดเ,เราเข้ามาในเมืองทุกคนเดินเล่น อะไรแทนแทนรถเรือรถีเรือตีสองครตีครั้งเดียวเดียวเดียขึ้นไปตรงสะพานด้วยนะลูกตรงสะพานเลยรู้อะ ไม่ๆๆกลับ <Wheel> ด <onents> ับมาผ่านบักีร์า่นด้ดีเยดูเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยข้ามทางอสานไป โบสถ์เมืองอุปสราทุกคนใหญ่มากเนาะดูดอกไม้สวยสวยงามอากูลิดสวยไหมตรงนี้สวยเนาะวิวนี้สวยมากทุกคน เป็นไหนไม่ได้ไกลจากทุกคนเพราะว่าแมททิวจะมีซ้อมทุกวันช่วงนี้บ่ายสามโมงเราไปได้แค่นิดๆหน่อยๆใกล้ๆบ้านตามที่บอกจ้ะบรรยากาศ De var jättefina. Eller du vill ha som brud? Nej, men båda. Jag <trykning> letar fry? Jag tror min fattar falskt. thư Thế này Ờ ăn, Cái nhằng ý kìa bên này to Ice cream about. เห็นรถไฟเลยรถไฟเพิ่งไปมาไม่ทันทุกคนมาไม่ทันรถไฟบนกำลังบอกให้แม่วิ่งไม่วิง่งจะวิ่งทำไมฮะเพื่อจะทำให้เราเป็นสมัยตอนนี้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่จะซื้อมาแล้ว Nummer eller? Mm. Koss, äh, pappa ser att det är nummer som de ringer dig. Ja, men det är inte du som gör nummer. Det, det är inte du som gör behandling. Men kanske du måste ringa en, en speciell och fråga om det? är det. Ja, Nej, eller du måste ringa pappa din och fråga nummer. เยอะนุ่มเบีกนกับเงยิมนะ วัวผมโง่ออันี้ก็บุตรอันนี้มัไม่มีใครโง่ครับฮากบวดูมือดูมือเล็กนะทุกคนก็คือข้างนี้ใช้ใช้การใช้งานไม่ได้เลย คือเพราะว่าวันนั้นเขาเอาเขาฉีดยาตรงนี้เนาะแล้วทีนี้ก็ฝ่ามือนี่คือแบบหลากหลายเข็มมากรวมสองข้างนี่ประมาณร้อยห้าสิบอะจุดดำๆนี่เต็มเลยทุกคนเออมีดำตรงนี้ด้วยมียาสูเรยดำสูดบุแล้วเล็กอะไหนดำตรงตรงนด้ดำตรงนี้ตรงนี้ทำให้เจ็บใช่ไหมแล้วทำให้ยืดแขยืดยืดนิ้วไม่ได้ทุกคน ก็เลทโทรหาหมอแล้วว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้เนาะทุกคนก็รอเวลาจ้ะรอว่าหมอจะส่งตรวจเมื่อไหร่ว่าเป็นยังไงเนาะเออวันนี้ทําอะไรครับลูกวันนี้จะทาวันนี้จะทำสปาเกตตีฟรุตติดิมาร์เลยทุกคนแต่ว่าไม่มีอะไรก็จะทำสปาเกตตีแซลมอนคืออะไรไม่ม <Gore. S 2> er ีอะไรเราทำเออเออพาสตาแซลมอนครับวันนี้ใช่ใช่พาสตา เอออะไรคือไม่มีอะไรเราตั้งใจทำพาสต้าแซลมอนแต่ว่าซอสอะไรเป็นเหมือนสปากเกตตี้ซีฟู้ดเลยทุกคนคเอออล็กจะทำอะไรลูกตอนนี้จีจีจีมะเขือเทศจีมะเขือเทศเหรอครับเออแสงเยอะแสงเยอะมากเลยเอาเลยใสยม่มะเขือเทศเลยระวังทุกคนได้พร้อม้องระวังทุกคนไม่ต้องระวัง จริงแม่ทำก็ได้มือตัวเองยังไม่หายดีก็อยากจะช่วยทุกคนเลยทั้งล้างถ้วยล้างตามรีดผ้าทําให้หมดได้ได้แล้วตักขึ้นเลยฮัลโหลพัดฟัวคอมใหญ่ใส่ของยังไ่ครับ อาโกระเทียมทุกคนไปเสียงตต้มพาสต้านะทุกคน ไปบอคุณทท้ยสอยบอ ทิมยานก็อร่อยดีนะหอมดีครซอสนี่จะทุกคนนี่มะเขือเทศใบกะเพราหอมอ,อันนี้จะเหลือทุกคน หยองพุ่งร<ช>ปพุ่งรถใส่เกลือใส่ใส่เกลือลงไปทุกคน,นคแค่ชอบตัดหวานนิดนึงเพราะว่าตัดเปรี้ยวไม่ใช่ตัดหวานพอพอพอท่อหลุพ่อะ กรโนมันเหม็นมันฉุนพริกไทยดำที่คนนี้ไม่ใช่อะไรนะที่คนมันกระเด็นมันกระเด็นแล้วมันเจ็บเจ็บมากพริกไทยดำวันนี้ไม่มีผักชีฝรั่งทุกคนอันนี้เป็นมะเขือเทศที่เราจี่ไว้เหมือนะเล็กบอกอน,นี้ปาเซม,มอนให้เราทอดก้ะ มาใส่ถือได้ไหมลูกเอาไอ้นี่มามาทนี้สิคาสตาเยอะแต่เนย เอาอีกไหมไหนจริงหรอโอเคแค่นี้นะโอเค okay. ทุกคนเสร็จแล้วพาสต้าเอ่อราสามอน <laughs> ดได้เรียวทุกคน Fast det här med nöjpa i luppan. Du behöver alltid något extra. Ja, det behöver jag. Får jag den lådan Nej, ta ut två tallrikar bror. Det finns ju inga kvar. Det finns inga tallrikar kvar? Nej, men det finns ju inga knäckebröd. Nej, men ändå vi ska inte ha lådan där. Det blir för mycket. ครัอโอไม่ป่าวอ่ะของใครจานไหนเดี๋ยวจะใส่ชีสใครเอาอันไหน<อ>แล้วแม่จะใส่ชีสของแม่แม่ถ้าดัานดำนะอัเล็กเอานี้ใส่ชีสอันนี้่ชีอันนี้ไม่ใช่มอสซาเรลล่าชีสนะ <laughs> โอ้ยชี <laughs> <laughs> สชีส<ด> <laughs> โอ้ยทุกคน,คนจา้าพาสตา้า พาเซมอนจ้ะทุกคนครับลูกตัดเสร็จสวัสดีสุกสนสบายไหมผมสบัยดีสวัสดีครับทุกคนอเล็กสวัสดีไปแล้วค่ะคุสวัสดีแล้วทุกท้ายทุกคนกินเข้าแรงนะจ๊ะเป็นพาสต้าเซมอนพาเซมอนทอด เอากินเลยตัวเองรออะไรครับรอ้อนยองร้อนยองใช่ m i x b a ม l ก็มีกับชีสเนี่ยไม่เป็นไรอันเล็กไม่มีชีสอันเล็กไม่กินครับฝนตกลมแรงมาหนึ่งชั่วโมงตอนตอนแมททิวไปแข่งโอ้ไปสอมลมแรงไหม,มลมแรงฝนตกใช่ไหม อนะตอนนี้แดดดีครับตอนนี้แดดร้อนเลยอืเดินไปเอาชีสถ้าจะใส่เพิ่มมาลูกดถ้าดูแลกันมันก็สีดไเลยก็ถ้าอย่าละกันก็สีดไปเลยก็ไหนอย่าอ่เร็วตัวมันจะกเจะป๊อ แซบอยู่อยากได้ผักชีฝรั่งอาทิตย์นี้เราลืมซื้อไงร้อนใช่ครับน้อน เอาไปลับเอาดูช่างตักอร่อยเหมือนเดิมแต่วันนี้มันเปรี้ยวนิดหนึ่งเนาะครับหนึ่ เปลี่ยนจากสปาเก็ตตี้เป็นพาสต้าก็เขียนดก็อร่อยดิมะตัวใช้ปลาแซลมอนแช่แข็งนะทุกคนก็ใช้ได้ก็อร่อยมะแต่ว่ามันจะไม่ค่อยนุ่มขนาดนั้นอ่ะ ตอนอยู่ประเทศไหนทุกคนต้องกินตอนกินแซลมอนมันจะซึบแซลมอนชุกแข็งแช่แข็งแช่แข็งก,ก็กินคอลาชิน <laughs> เป็นเด็กกันเนาะเนะเป็นเด็กกินคอลาชินชิ้นเล็กๆเองห <laughs> นูตัวอินตัวนอกแค่สักหนึ่งชิ้นที่นี่แมทธิวไม่อิ่มแล้วคะ่ะ Tjena och lov Alltså de är jättesmå men såhär va Mm Och peng Mm <går> I fallet ser man hade en så, så hade det varit den där mm. Ingen, Det där vi plöjer att köpa mest med säger, Om vi storhandlar Samma? Nej Nej när vi köper sån här menar Sån På kiwi det är mest med, vi Ja Eller en med tusen På kiwi? Mm

พูดถึงแต่นอร variance, ์เวย์เน ah. uh uh like> uh ี uh ่ยซาวยังเซ่ตอยู่มันนุ่มใช่แต่เซ็ต ูว่าหมอจะโทรมาอีกเมื่อไหร่เนองหยองจบเทร็ว uh ่ายังอาจะได้วร้ยก็มีลองแล้วจริงๆเหรอได้แค่นี้เหรอยน้องสมัยสิกัาตุกกี้ย้องัปแล้วเ็แล้วยกแขนขึ้นได้ไหมสอชกันอะสัยใช่ไหมครับึ่กนเยอสุดเลแน่ขนา ไม่ได้อันนี้ทำไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าเข็มมันจะจิ้มอยู่ตรงนี้มันจะเป็นรอยสีดําอยู่นี่ตรงปลายตรงไปนี่นะทุกคนรอยสีดํายังอยู่เลยแสดงว่าในต้นนู้นอาจจะคอดอยูกนะอาจจะทำให้แบบว่าโดนเส้นโดนอะไรอย่างเงี้ยรอหมอวินิจฉัยรอบหนึ่งเพราะว่าทำงวดที่แล้วนู่นไม่เป็นไรน้องหยงเนาะ วดแรกนู่นเนาะไม่เคยไม่เป็นไรที่ไปที่สตอกโฮมอ่ะนั่นและคืออเล็กต้องอฉีดโบ็อกไงท,ที่มือเพื่อระงับเหงื่อไงทุกคนเสร็จแล้วเนี่ยเพราะว่าหมอบอกว่าเล็กนะ่ะกินยานานไปแล้วไงก็เลยต้องต้องฉีดเพื่อให้อันนี้มันฉีดครั้งหนึ่งนี่ถ้าถ้าคนมีปัญหาเยอะ สองสามเดือนก็กลับมาอีกแล้วเนาะยองเนาะแต่ถ้าคนมีปัญหาน้อยหรือว่า,า,าหรือว่าร่างกายยังไงไม่รู้ก็จะอยู่ได้หกเดือนขึ้นเนาะเกือบหนึ่งปีเนาะเออประมาณนั้นอืมมันเป็นมันเป็นโรคที่น่าลำคาญมันไม่ได้ว่าอะไรนะเนาะอเล็กเนาะนะ มันเป็นโรคที่น่าลาคาญและบางทีเราอารมณ์ไม่ดีเนาะเพราะว่าจับนู่นก็ไม่ได้เขียนหนังสือก็เปียกอะไรเงี้ยเออขนาดว่าตอนกินยาก็ยังแบบว่าอาทิตย์หนึ่งอะ่อะอเล็กจะเปียกประมาณขนาดกินยาทุกวันนะก็ยังเปียกประมาณหนึ่งถึงสองวันเนาะอืม,อมบางทียากับร่างกายมันมันไม่มันไม่ทํางานร่วมกันไงทุกคนอืมก็ยังเปียกมาดูว่าอันนี้คือมือแห้งไปเลยใช่ไหมอเล็ก มือแห้งไปเลยเนาะเออไม่มีเหงื่อไม่มีอะไรอืมก็ถือว่าเล็กวาดรูปได้แต่ว่าเออมันข้างขวาหรือข้างซ้ายที่เล็กเป็นข้างซ้ายที่เจ็บอะ่ะนี่ซ้ายแค่นี้ขวาอืมเล็กข้างขวาวาดรูปได้ไหมอะ่ะอ๋อ,อแต่ว่ายืดไม่ได้แต่งอได้อะทุกคนแต่ว่ายืดไม่ได้ไงก็เลยวาดรูปได้ไงทุกคนอืม นั่นแหละเขียดเขียดน้ำลูกปัญหาสุขภาพเนาะทุกคนเพราะว่าจะไผ่ะช่ไหอืมแล้วก็น้องทำทำไมผมจับบอลนิผมว่าน้องทำแบบนี้เออแล้วก็ผมจะทำใช่ไหมอะไรก็จะทำกับเหมือนเหมือนที่น้องทำกับตัวเองเสร็จแล้วไปดีดแบบนี้ใช่ไหมเอออันนี้มันจะขึ้นเออแ้ก็ยัาอนิมมอะนี่ขึ้นน้องชเออจัก็เลยจ็้มก่อนเด้อ ดีดอย่างนี้ไงลูกมันดีดอย่างนี้ไงเวลาเราดีดเราดีดอย่างนี้ไงใช่แต่ว่ามือนิ้วเราก็จะขึ้นไปด้วยไงลูกแต่เล็กมันขึ้นไม่ได้ไงใจปะมันเลยเจ็บไงร้องไห้เลยไม่ต้องเฮ็ดแมทธิวเฮตัวเองนั่นแหละไม่ต้องทำเขาแรงเขาเล่นเฉย

แม่หลอันนี้แล้วก็แม่ช่วยใส่อันนี้ขอบคุณแมเขาไม่ต้องบ่นอันนี้พูดเหลืองหยองอะอันหลังอันไหลอันไหลไม่สมัครโอเค let's go ไปวางอันี้ไปไล์ตัวนี้ไป Man blir inte klar i det här tempot. Eller? Man blir inte klar i det här tempot. Jag ska ju bara. Man blir inte klar i det här tempot. Jo, man blir alltid klar. Okay, ไปแค่นี้ก็จะเจอกันพรุ่งนี้ก็วันนี้พอแค่นี้ครับวันที่ไปของครับขอบคุณของครับสวัสดีครับบายบาย